คลิปนี้ตัดมาจาก live stream ของผมจากเพจ Facebook ทุกวันอังคารเวลา สองทุ่ม หากใครอยากฟังสดๆ สามารถไปกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ
Q wave ที่เป็น pathologic หรือ Q wave ที่ผิดปกติ มันก็จะมี criteria อยู่ อย่างที่หนึ่งคือ Q wave ห้ามดูใน สาม กับ เอ วี อาร์ เพราะว่า ไอ้สอง lead เนี้ยมันเป็น lead ที่ ชี้ไปทางขวา มันสามารถที่จะมี Q wave ที่ลึกกว่าชาวบ้านเขาได้ ถ้าเกิดว่าเราเห็น Q wave ใน เอ วี อาร์ อย่างเดียว หรือเห็น Q wave ใน สาม กับ เอ วี อาร์ ไอเนี่ยไม่ได้เรียกว่าผิดปกติ มันสามารถที่จะเป็นปกติได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมาเป็นมันมาเป็น wall เหมือน เอ็ม ไอ ก็คือเจอ สอง สาม หรือ สาม เอ วี เอฟ อันเนี้ยเราจะนับ Q ใน lead สาม ว่าเป็น Q ที่ผิดปกติ แล้วทีนี้ Q ที่ผิดปกติมันเป็นยังไง มันมีอยู่แค่ สอง อย่างครับ คือมันจะกว้างแล้วมันก็จะลึก มันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือ Q กว้างๆ ที่ที่มันกว้างเนี่ย เพราะว่ามัน เหมือนมันนำไฟฟ้าผ่าน รอยแผลผ่าน scar ที่มันอยู่ในหัวใจ ถ้าเกิดว่าเรามีเราเคยเป็น เอ็ม ไอ ที่ inferior wall มาก่อน ตรงนั้นน่ะมันก็จะเกิดเป็นแผลเป็นไว้ ซึ่งไอ้แผลเป็นเนี้ยมันนำไฟฟ้าไม่ได้ พอมันนำไฟฟ้าไม่ได้ปุ๊บ การนำไฟฟ้ามันก็จะสะดุด เราก็จะเห็นว่า Q เนี่ยมันมีความกว้าง โดยทั่วไปเราก็จะใช้ว่ามันกว้างมากกว่า หนึ่ง มิล หรือว่าความลึก ความลึกของ Q อ่ะ มันมากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือบางที่ก็ใช้แบบ หนึ่งในสาม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ R wave มีข้อยกเว้น นอกจาก สาม กับ เอ วี อาร์ ที่เราไม่ใช้แล้ว ก็คือ Q ใดๆ ใน วี หนึ่ง ถึง วี สาม ผิดปกติ เสมอ เพราะว่า ไอ้สาม lead เนี้ยมันจะต้องเริ่มด้วย R wave ถ้าเกิดว่ามันเริ่มด้วย Q เมื่อใดก็ตามมีปัญหา นะครับมีปัญหา ส่วน lead อื่นๆ นอกจากนี้มันสามารถมี Q เล็กๆ ได้ เพราะว่า Q wave ที่เกิดตอนเริ่มต้นของ คิว อาร์ เอส complex เนี่ยคือ septal depolarization หรือการกระตุ้นบริเวณ interventricular septum ซึ่งมันจะเกิดช่วงสั้นๆ ระยะเวลาแป๊บเดียว เรามาหา Q wave ก่อน Q wave ที่ lead สองมันดูลึกๆไหมนิดนึง lead สามเนี่ยผมบอกไปตอนแรกว่าไม่ต้องสนใจก็จริง แต่อย่าลืมว่าเราจะไม่สนใจมันเมื่อเจอมันเดี่ยวๆ แต่ถ้ามันมีเพื่อนอยู่ที่สองกับ เอ วี เอฟ เราต้องให้ความสนใจกับมันด้วย อันนี้เราก็ต้องมา pay attention เพราะว่าเราเห็นว่า Q ที่ เอ วี เอฟ อะกว้าง กว้างกว่าหนึ่งมิลลิเมตร อันเนี้ยกว้างกว่าหนึ่งมิล ประมาณกว้างประมาณ หนึ่งจุดสอง มิล อันเนี้ยน่าจะเป็น pathologic น่าจะเป็น pathologic เพราะว่า Q ที่ lead สองก็ดูก็ดูค่อนข้างลึกนะกว้างด้วย น่าจะกว้างประมาณมิลหนึ่งพอดี ลึกลึกสามมิล Q ลึกสามมิล สูงเท่าไหร่ สูงประมาณเจ็ด เจ็ดกว่ากว่า เจ็ดจุดห้า มิลก็ได้อะปัดขึ้นให้ แต่ สามจุดห้า ส่วนสามหาร เจ็ดจุดห้า มันก็มันก็มันก็เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ดีป่ะ อืม อันนี้ก็คือ เฮ้ย มันมี pathologic Q แล้วที่ สอง สาม เอ วี เอฟ เราอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้ครับ คือ Q at inferior lead หรือว่าจะระบุไปเลยว่า Q at สอง สาม เอ วี เอฟ เออ ผม ผมลืมไป ต้องเขียนว่า pathologic Q เราต้องระบุให้ชัดเนาะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปครับ หากใครอยากให้ผมพูดเรื่องไหน ลองคอมเมนต์มาดูด้านล่างกันได้เลยครับ